สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT พบกันอีกครั้งสำหรับหาพัง ไพ่ทางด้านสายจิตวิญญาณสำหรับวันนี้ยังไม่มีหัวข้อจะให้ไพ่เป็นตัวกลางสื่อสารข้อมูลจาก จักรวาลเพื่อดูพลังงานแล้วก็มีข้อความถึงคุณโดยตรง ก่อนอื่นขออนุญาตแจ้งสำหรับท่านที่เข้ามารับชมสำหรับท่านที่เข้ามารับชมตรงนี้จะเป็นพลังงานของคุณโดยตรง ไม่ว่าคุณจะเข้ามาดูเวลาไหนก็ตามอาจจะเป็นหลังจากที่ลงคลิปไปแล้วหากคุณเข้ามาดูไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็ตามคลิปนั้นจะเป็นข้อความที่ส่งถึงคุณโดยตรงนะครับ ครับก่อนอื่นขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครุครูบาอาจารย์พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนของพลังงานของท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขออนุญาตดูตัวตน พลังงานของท่านที่เข้ามารับชม ห้าใบนะครับ สำหรับพลังงานของท่านที่เข้ามารับชม วันนี้จะให้จักรวาล สื่อสารข้อความถึงคุณในเรื่องใดจะเป็นหัวข้อที่เด่นทางด้านเรื่องใดให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานเบื้องบน แนะแนวข้อมูลแนวทางเป็น ข้อความผ่านไพ่เป็นตัวกลางนะครับ สำหรับพลังงาน ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ และใบที่ห้าใบสุดท้ายนะครับพลังงานของท่านที่เข้ามารับชม ในวันนี้นะครับ พลังงานใบที่หนึ่ง Death พลังงานใบที่สอง High Priestess ใบที่สาม Justice ใบที่สี่ สามเหรียญ Three of Pentacles แล้วก็ใบที่ห้านะครับจะเป็น The Wheel of Fortune พลังงาน ของ จิตวิญญาณของท่านที่ เข้าสู่ กระบวนการตื่นรู้ ไพ่พลังงานเดทความตายเป็นการเปลี่ยนแปลง เป็นวิบากกรรม ที่เข้ามาทดสอบจิตใจตัวตนภายในเป็นการกระเทาะจิตวิญญาณนะครับ เดอะเดทจะเป็นการ ตายเพื่อเริ่มใหม่เป็นการกำเนิดสิ่งใหม่ เป็นการจบ จบด้วยวิบากกรรมเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ ดวงจิตคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลง เข้าสู่ภารกิจใหม่ที่เป็นด้านจิตวิญญาณจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เปลี่ยนแปลงเป็นชีวิตใหม่ที่มีการเปลี่ยนจุดเปลี่ยนของชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็พลังงานจิตวิญญาณ The High Priestess คุณเป็นคนที่มี พลังงานวิเศษมีอำนาจเวทมนต์มีลางสังหรณ์เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครุครูบาอาจารย์คุ้มครอง มีบุญวาสนาบารมีที่เป็นพลังงานเก่าสะสมมาแล้วก็ตัวคุณเองจะมีการสะสมพลังงานที่เป็นกระด้านการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิหรือสวดมนต์จะเป็นคนที่มี จิตใจที่เป็นศีลธรรมมีการ ยึดมั่นในความดี Justice จะเป็น คนที่มีความพลังงานที่มีความยุติธรรมเป็นกลาง เมื่อคุณมีการตื่นรู้พลังงานคุณ จะมีความเป็นกลางจะมีการมองโลกได้กว้างขึ้นจะไม่มีการตัดสินใครว่า คนนี้ดีคนนี้ไม่ดีคุณจะมองทุกคนด้วยความเข้าใจแล้วก็พร้อมพร้อมมองทุกอย่างที่เป็นพลังงานบวกที่จะส่งออกไป คุณจะมองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเสมอภาคเที่ยงธรรม Three of Pentacles พลังงานของความ มั่นคงทางด้าน ปัจจัยภายนอกและก็จิตใจที่เริ่มต้นหลังจาก เมื่อมีคุณผ่านในส่วนของการตื่นรู้ พลังงานความมั่นคงทางด้านการเงินหรือว่ามั่นคงชีวิตมั่นคงทางจิตใจ จะเกิดขึ้นจากการกระทำการลงมือและก็สติปัญญาของคุณโดยตรงแล้วก็พลังงานใบสุดท้ายจะเป็น Wheel of Fortune จะเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาจะเป็นพลังงานทางด้านจิตวิญญาณของคุณที่จะแสดงถึงจุดเปลี่ยนในชีวิตครั้งสำคัญที่เป็น The Death ตายแล้วเกิดใหม่แล้วก็ Wheel of Fortune จะเป็นจุดเปลี่ยน ครั้งสำคัญในชีวิตจากสิ่งเดิมไปสู่สิ่งใหม่ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าคุณจะได้หลุดพ้นจาก bad pattern ชีวิตแบบเดิมเข้าสู่ชีวิตใหม่ที่เป็นภารกิจทางด้านจิตวิญญาณที่คุณได้วางสู่แพลนลงมา ตรงนี้จะเป็นพลังงานเบื้องต้นของคุณที่จะ ที่มีการผ่านวิบากกรรมบททดสอบ ที่เป็น Dark Night of the Soul เข้าสู่กระบวนการตื่นรู้ แล้วก็เข้าสู่เส้นทางภารกิจทางด้านจิตวิญญาณ มาดูใบต่อไปนะครับไพ่จะสื่อสาร ข้อมูลด้านใดเป็นพิเศษในวันนี้นะครับ ให้พลังงานให้ไพ่เป็นตัวกลาง แนะนำเพิ่มเติมเป็นข้อมูลจากจักรวาลที่จะสื่อสารในวันนี้จะเป็นหัวข้อด้านใดสำหรับท่านที่ผ่านวิบากกรรม บททดสอบทางด้านจิตวิญญาณเข้าสู่การตื่นรู้ สำหรับใบที่หนึ่งนะครับ The Devil The Devil พลังงานทางด้านพลังงานด้านลบ ให้ระมัดระวัง พลังงานด้านลบที่เป็นการคิดในสิ่งที่ไม่ดีเป็นความคิดชั่วร้ายเป็นกิเลส เป็นความโลภเป็นกิเลสตัณหาความโลภการทำสิ่งที่จะทำให้คนอื่นเดือดร้อนการเบียดเบียนผู้อื่นตรงนี้ เมื่อมีการตื่นรู้จะต้องวาง จิตวิญญาณสติให้เป็นกลางให้รู้เท่าทันเราจะต้องมองทุกอย่างอย่างเป็นกลางเป็นบวกจะต้องปล่อยวางแล้วก็ละทิ้งพลังงานที่เป็นด้านมืด ต้องขจัด พลังงานด้านลบปล่อยทิ้งนะครับ มาดูกันต่อไปจักรวาลมีข้อความถึงคุณเรื่องใดในวันนี้ ใบต่อไป Three of Cups กัลยาณมิตรการเฉลิมฉลองเมื่อมีคุณเมื่อคุณมีการผ่านเข้าสู่ ภารกิจทางด้านจิตวิญญาณผ่านวิบากกรรมบททดสอบเข้าสู่ การตื่นรู้ภารกิจจิตวิญญาณของคุณ จะไม่โดดเดี่ยวเหมือนตอนที่คุณเพิ่งตื่นรู้ที่เป็นช่วงวิบากกรรมที่ต้องผ่านบททดสอบอ่าน อย่างโดดเดี่ยวด้วยตนเองถึงจะตระหนักรู้หลังจากเข้าสู่ภารกิจวิญญาณขั้นต่อไป คุณจะได้รับการช่วยเหลือ จากกัลยาณมิตรทางด้านจิตวิญญาณที่เป็น บุคคลที่เป็นชุมชนที่มีจิตวิญญาณเหมือนกันเช่นกันกับเราที่จะเข้ามา ให้คำแนะนำช่วยเหลือให้งานของคุณได้ ประสบความสำเร็จนะครับจะมีผู้ช่วยเหลือทางด้าน จิตวิญญาณ ที่จะคอยให้คำแนะนำกันต่อไปซึ่ง เมื่อคุณมีประสบการณ์ทางด้านนี้ภารกิจของคุณก็จะได้แบ่งปันในการให้คำแนะนำช่วยเหลือผู้อื่นอีกต่อไป มาดูกันต่อไปนะครับ Eight of Swords แปดดาบความกังวลความเครียดความคิดล่วงหน้าความไม่สบายใจ กับปัญหา ที่เกิดขึ้นหรือยังไม่เกิด ให้คุณ วางให้ให้วางให้ปลดปล่อยให้ปล่อยวาง ให้มีการ ทำสมาธิเชื่อมต่อกับตัวตนภายในใช้ สติปัญญาเชื่อมต่อกับตัวตนจิตใต้สำนึกแล้วก็เอาชนะปัญหาปล่อยวางความเครียดความกังวลแล้วก็คุณจะรับความสำเร็จ ในภารกิจที่ทำ มาดูกันต่อไปนะครับสำหรับใบต่อไปข้อความจากจักรวาล Seven of Wands ภารกิจทางด้านจิตวิญญาณที่จะทำคุณจะได้รับงาน ที่เป็นภารกิจค่อนข้างเยอะ จะมีความรับผิดชอบ ทางด้านการ ภารกิจทางด้านจิตวิญญาณต่อไปที่จะได้ช่วยเหลือผู้คนหรือจะมีภารกิจหลายอย่าง ซึ่งภารกิจของคุณจะ ค่อนข้างหนักแล้วก็จะประสบความสำเร็จ ซึ่งภารกิจของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน หลังจากเข้าสู่ การตื่นรู้ผ่านบททดสอบวิบากกรรม คุณจะต้องมีการค้นหาภารกิจของคนโดยการ ทำสมาธิ แล้วก็เชื่อมต่อกับตัวตนภายในที่เป็น Higher Self เพื่อค้นหาภารกิจที่คุณจะต้องทำที่เป็น Soul Plan ให้สำเร็จตามที่คุณได้ตั้งใจวางแผนลงมา มาดูกันต่อไปนะครับสำหรับใบต่อไป The Chariot การต่อสู้ จิตวิญญาณแห่งนักรบ คุณเป็นจิตวิญญาณที่มีความ มุ่งมั่นมีความแข็งแกร่ง มีการต่อสู้ ไม่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคมีความแข็งแกร่งอดทน ภารกิจของคุณทางด้านจิตวิญญาณ อาจจะเป็นการต่อสู้ครั้งใหม่ที่คุณจะต้อง ต่อสู้กับพลังงานด้านลบที่อาจจะมีบททดสอบ จิตใจคุณเข้ามาแล้วก็จะเป็นพลังงานการต่อสู้ ที่จะต้องช่วยเหลือบุคคลอื่นมาอีกต่อไปนะครับ ซึ่ง คุณจะได้รับประสบความสำเร็จสำหรับงานภารกิจของคุณนะที่เป็น จะเป็นนักรบแห่งแสงสว่าง มาดูกันต่อไปนะครับสำหรับใบต่อไป ข้อความจากจักรวาลถึงคุณในวันนี้ Eight of Cups อ่า Eight of Cups การเดิน ไปสู่ชีวิตใหม่โดยทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง อดีตที่เป็นรูปแบบแพทเทิร์นการใช้ชีวิตแบบเดิม ก่อนที่เราจะตื่นรู้ ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความเสียใจ วิบากกรรมที่เข้ามาเป็น บททดสอบของคุณ ซึ่งคุณได้ใช้พลังที่มีอยู่ในจิตวิญญาณเอาชนะ แล้วก็ใช้สติปัญญาผ่านบททดสอบ คุณจะได้ปล่อยวางแล้วก็ละทิ้ง วิบากกรรมความเจ็บปวดปม ปัญหาในใจจะได้รับการเคลียร์แล้วก็ก้าวเดินสู่ชีวิตใหม่ที่กลายเป็นการเปลี่ยน ที่เป็นการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ ภารกิจทางด้านจิตวิญญาณที่เป็นโลกใบใหม่ มาดูกันต่อไปนะครับสำหรับ ข้อความจากจักรวาลถึงคุณสำหรับใบต่อไป Eight of Pentacles อาจจะเป็นความ มั่งคั่งทางด้านปัจจัยภายนอกจะเป็นความ เป็นความโชคดีทางด้านการเงิน อาจจะเป็นโชคดี ทางด้านการเงินโชคใหญ่ ก้อนใหญ่ที่มาจากบุญวาสนาบารมีบุญบารมีที่คุณเคยสั่งสมมาจะได้รับการตอบแทนกลับมา เป็นโชคลาภก้อนใหญ่หรือจะเป็นความมั่งคั่งที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ จิตวิญญาณของคุณที่เข้าถึงความสงบ มีการเลื่อนระดับจิตวิญญาณ จะมีความมั่งคั่งทั้งด้านภายนอกที่เป็นการเงิน แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ที่เป็นภายในจิตใจ ที่เป็น abundance มาดูกันต่อไปนะครับสำหรับใบต่อไปจักรวาลมีข้อความถึงคุณเรื่องใดโดดเด่นในวันนี้ สำหรับใบต่อไป Hangman สัญลักษณ์แห่งการตื่นรู้ เป็นการ ตระหนักรู้เป็นการเข้าใจยอมจำนน สำหรับชีวิต เมื่อคุณมีการตื่นรู้เบื้องต้นจะมีการบททดสอบวิบากกรรม หลายอย่างทางด้านการเงินการงานชีวิตความรักการสูญเสียซึ่งจะเป็นสภาวะที่ไม่ปกติเหมือนเหมือนห้อยตัวลง สภาวะไม่ปกติจะเป็นบททดสอบที่เข้ามา กระเทาะจิตใจเบื้องลึกของคุณให้คุณได้ เกิดการตื่นรู้แล้วก็เข้าใจ ยอมจำนนกับสภาวะว่าเกิดอะไรขึ้นแล้ว สติปัญญาของคุณก็จะเข้าใจของความเป็นไปบนโลกเหมือนกับการค้นพบสัจธรรม คุณก็จะมีการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณจะมีการเชื่อมต่อตัวตนแล้วก็คุณจะเข้าใจว่าคุณ มีภารกิจที่ รออยู่เป็นอีกโลกหนึ่งอีกชีวิตหนึ่งที่เป็นภารกิจ ทางด้านจิตวิญญาณที่คุณได้วางสู่แผนลงมาคุณจะตระหนักรู้มีการตื่นขึ้นกับพบตัวตนใหม่ มาดูกันต่อไปสำหรับใบต่อไปนะครับ จักรวาลมีข้อความถึงคุณเรื่องใดในวันนี้ ใบต่อไป Queen of Cups Queen of Cups ความมั่นคง Abundance ทางด้านปัจจัยภายนอกแล้วก็ด้านใน ปัจจัยภายนอกจะเป็นความสุขสงบ ความมั่นคงความมั่งคั่งทางการเงินบุญบารมีอำนาจวาสนาชื่อเสียง แล้วก็ความมั่งคั่ง ทางด้านภายในก็คือความสงบสุขทางด้านจิตวิญญาณ คุณจะมองโลกทุกอย่างเป็นกลาง มีความยุติธรรมเสมอภาค แล้วก็จะมีความสงบสุข มีพลังงานบวก มีความอมันดันในชีวิตเกิดขึ้นทั้งภายนอกและภายในนะครับ มาดูกันต่อไป จักรวาลมีข้อความใดส่งถึงคุณสำหรับวันนี้เป็นพิเศษ ที่โดดเด่น Two of Swords สองดาบ การตัดสินใจ การเลือกไม่ได้ การลังเล ความสับสน เมื่อคุณก้าวเข้าสู่ เส้นทางการตื่นรู้เบื้องต้นผ่านบททดสอบ ผ่านวิบากกรรม จะมีบททดสอบเข้ามา ทดสอบจิตใจของคุณอยู่เรื่อยๆ ให้คุณ เกิดความสับสนลังเลไม่แน่ใจ บางทีคุณก็จะคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง หรือเรื่องไหนเป็นเรื่องจริง เรื่องไหนเป็นเรื่องไม่จริง แต่พิสูจน์จิตใจของคุณให้คุณต่อสู้กับด้านมืด ถ้าเกิดคุณ ใช้สติปัญญา มีสมาธิเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน คุณจะใช้สติปัญญาได้รับ ข้อมูลที่เป็นคำตอบที่แท้จริง ที่คุณสามารถเลือก แล้วก็เข้าสู่ เส้นทางภารกิจแห่งจิตวิญญาณ คุณจะผ่านบททดสอบแห่งการ ต้องเลือกหรือว่าความไม่แน่ใจ ความลังเล บททดสอบของ พลังงานด้านลบแล้วก็ด้านสว่าง มาดูกันต่อไปสำหรับข้อความใบต่อไปนะครับ Nine of Pentacles ความมั่งคั่ง ที่เกิดจากการต่อสู้เป็นเป็นพลังงานที่มีความแข็งแกร่ง มีการต่อสู้เป็นพลังงาน ของคนที่มีความ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ภารกิจครั้งใหม่ของคุณคุณจะมีการเริ่มต้น ทำภารกิจในการต่อสู้จะได้รับความสำเร็จแล้วก็คุณจะได้รับการ ตอบแทนเป็นความมั่นคงมั่งคั่งที่จะเกิดขึ้นตามมา มาดูกันต่อไปนะครับสำหรับใบต่อไปข้อความจากจักรวาลถึงคุณ ใบต่อไป Nine of Wands Nine of Pentacles แล้วก็ Nine of Wands คุณเป็นจิตวิญญาณที่มีความแข็งแกร่งเป็นนักสู้คุณจะเป็นนักสู้ที่ต่อสู้จนมีความมั่งคั่งทั้งภายนอกภายในที่เป็นการต่อสู้ กับจิตวิญญาณตัวตนภายในแล้วก็คุณจะมีภารกิจ อีกด้านหนึ่งที่เป็นนักสู้เป็นเหมือนอัศวินแห่งรัตติกาลเป็นนักสู้แห่งจิตวิญญาณแห่ง โลกจิตทางด้านจิตวิญญาณคุณจะได้มีภารกิจ ที่ให้คุณได้ทำเป็นภารกิจทางจิตวิญญาณให้คุณได้ช่วยเหลือผู้คนแล้วก็ คุณจะได้รับความประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับ การตอบแทนที่เป็นความมั่งคั่งมั่นคง abundance เกิดขึ้นทั้งภายนอกและก็ภายใน มาดูกันต่อไป สำหรับข้อความจักรวาลใบต่อไปนะครับ Page of Cups การเริ่มต้นชีวิตใหม่การเริ่มต้นเข้าสู่กระบวนการ ตื่นรู้เส้นทางของจิตวิญญาณคุณจะได้รับการเริ่มต้น เข้าสู่การปฏิบัติภารกิจอาจจะมีข่าวดีมีคนช่วยคอยช่วยเหลือจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในสู่เส้นทางดีๆจะมีความ สุขสงบทั้งชีวิตภายนอกและก็ด้านในมีคุณจะมีสติปัญญาที่มากขึ้นสามารถ ก้าวเดินต่อไปแล้วก็ทำภารกิจ ทางด้านจิตวิญญาณของคุณได้อย่างราบรื่นนะ มาดูกันต่อไปสำหรับใบต่อไป จักรวาลมีข้อความถึงคุณด้านใดโดยตรงอาจจะสรุปเหลืออีกสองใบนะครับอีกสองใบ Nine of Swords เก้าดาบยังเป็นความวิตก กังวลอาจจะเป็นภาวะเบื้องต้นทางด้านการตื่นรู้ที่เป็นบททดสอบที่เป็นความลังเลสับสนกังวลไม่แน่ใจให้คุณใช้สมาธิ ตั้งสติทบทวนตัวเองเชื่อมต่อกับตัวตนภายในแล้วก็คุณจะใช้สติปัญญาก้าวข้ามผ่านแล้วก็ได้รับข้อมูล ที่เป็นข้อเท็จจริงจากสติปัญญาให้คุณข้ามผ่านบททดสอบแล้วก็เข้าสู่ภารกิจทางด้านจิตวิญญาณที่เป็นตัวตนที่แท้จริง มาดูสรุปใบสุดท้ายนะครับ สรุปข้อมูลจากจักรวาลของคุณในวันนี้ Five of Wands Five of Wands จะเป็นในส่วนของวิบากกรรม วิบากกรรมที่เป็นบททดสอบ ในชีวิตที่จะเข้ามากระเทาะจิตใจเป็นความเจ็บปวดผิดหวังเสียใจปัญหา ทางด้านต่างๆที่เขาจะมา รุมเร้าทดสอบจิตใจของคุณ ให้คุณมีการ ตื่นรู้ตระหนักรู้ ในชีวิตให้คุณยอมรับความจริงแล้วก็ มีสติปัญญาตื่นรู้เข้าสู่ภารกิจ ที่เป็นทางด้านจิตวิญญาณจะเป็นการกระเทาะทางด้านจิตใจนะครับ ด้านหลังไพ่จะเป็น The Strength แล้วก็ The Magician ขออนุญาตขออนุญาตสรุปอีกหนึ่งใบขออนุญาตสรุปรวมอีกหนึ่งใบนะครับ สำหรับข้อมูลจากจักรวาลของคุณวันนี้ ขออนุญาตสรุปอีกหนึ่งใบ Nine of Pentacles ความ abundance อุดมสมบูรณ์ ไพ่จะสรุปขออนุญาตสรุปจะเป็น จิตวิญญาณของคุณที่มีการเข้าสู่ ภารกิจจิตวิญญาณนะครับเบื้องต้น ขออนุญาตสรุปข้อมูล ของคุณจะเป็นการ เข้าสู่ เบื้องต้นในส่วนของจิตวิญญาณนะครับ เมื่อมีการ ตื่นรู้ เข้าสู่ภาระภาวะภารกิจทางด้านจิตวิญญาณ จะมีบททดสอบในชีวิตที่เป็นวิบากกรรมเข้ามา กระเทาะจิตใจของคุณจะเป็นปัญหาด้านการเงินการงานความรัก ซึ่งจะทดสอบ เข้ามากระเทาะให้เราเกิดความผิดหวังเจ็บปวดเสียใจ ให้เราได้มอง โลกในมุมมองที่ต่างไปให้คุณได้ เข้าใจ ในตัวตนซึ่งของคุณจะมี บททดสอบ ความผิดหวังความเจ็บปวด ความเสียใจพลังงานด้านลบ ความโลเลไม่แน่ใจนะครับ พลังงาน นะเราอาจจะเป็นช่วงเริ่มต้นของ Dark Night of the Soul คุณจะต้องใช้ สติปัญญาตระหนักรู้นะ เพื่อก้าวผ่านจากบททดสอบเหล่านี้ใช้ความอดทนแข็งแกร่ง ใช้สติปัญญาแล้วก็เชื่อมต่อ กับตัวตนภายในที่เป็น Higher Self ให้คุณผ่าน ทางด้านบททดสอบ ซึ่งตรงนี้เมื่อคุณผ่านบททดสอบ ของพลังงานคุณจะมีภารกิจ ที่รออยู่อาจจะมีคนคอยช่วยเหลือให้คำแนะนำจะมีข้อมูลข่าวสารจักรวาลที่ส่งมาถึงคุณนะครับ ให้คุณ ได้ละทิ้งจากอดีตเบื้องต้น ที่เป็นความเจ็บปวดผิดหวังเสียใจเมื่อคุณผ่านบททดสอบ Dark Night of the Soul คุณจะเริ่มมีสติปัญญา คุณจะค้นหาความรู้ ของคุณคุณจะค้นหาความรู้แล้วก็ สิ่งที่คุณจะได้รับเมื่อคุณเข้าสู่ภารกิจแห่งจิตวิญญาณ เมื่อผ่านบททดสอบการตื่นรู้อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงการจุดจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ นะครับจะเป็นจุดจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ Wheel of Fortune จุดเปลี่ยน แห่งโชคชะตาจุดสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปอีกด้านหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ดีเป็นจุดเปลี่ยน สู่สิ่งที่ดีที่จะเป็นการเริ่มต้นเข้าสู่ภารกิจแห่งจิตวิญญาณ ตรงนี้ด้วยภารกิจที่คุณทำคุณจะเริ่มมีความ มั่นคงมั่งคั่งทางด้าน จิตใจตัวตนภายในคุณจะเริ่มมีความมั่งคั่งทางด้านการเงินคุณจะเคลียร์ปม หมดปัญหา ที่เป็นภายในทางด้านจิตใจและภายนอกแล้วก็คุณก็จะเริ่มมีความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ จะมีความมั่งคั่งทางด้านปัจจัยภายนอกการเงินการงานชีวิตความรักความเป็นอยู่ ฐานะ สินทรัพย์อสังหา แล้วก็จะได้รับเป็นโชคลาภ ก้อนใหญ่เป็นความโชคดีบุญบารมีที่สั่งสมมา คุณจะมีความมั่งคั่ง ทั้งภายนอกที่เป็นความมั่งคั่งทางด้านการเงิน แล้วก็ความมั่งคั่งภายในที่เป็นจิตใจ คุณจะมีจิตใจที่ร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ สงบสุข พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้คนต่อไป แล้วก็ตัวตนสุดท้ายก็จะสรุปเป็น Queen of Cup ก็คือราชินีแห่งความสุข คุณจะได้รับความสุขสงบ ความสมหวัง ความสำเร็จในชีวิต ในทุกๆด้านคุณจะเข้าใจ ชีวิตภารกิจ ที่ของคุณในในที่ต้องลงมาเกิดที่เป็น soul plan คุณจะ มีการปฏิบัติภารกิจ ให้สำเร็จได้ช่วยเหลือผู้คนและเป็นพลังงาน ที่เป็นจิตวิญญาณที่สะอาด แล้วก็มีความสงบสุขในชีวิตเป็นราชินีแห่งความสุข ที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ คุณจะได้รับเมื่อผ่านบททดสอบการตื่นรู้ คุณจะได้รับ การเปลี่ยน เปลี่ยนผันชีวิตใหม่เข้าสู่โชคชะตาแห่งความโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ จะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เข้าสู่ความเป็น ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ abundance ที่เป็น ผู้ที่มีความสุขสงบแล้วก็มั่งคั่งมั่นคงนะครับ จะเป็น ข้อความจากจักรวาลที่ส่งถึงคุณในวันนี้อาจจะเป็นความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เป็น abundance ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นความ สงบสุขในชีวิตที่แท้จริงนะครับอขอเพียงคุณไม่ยอมแพ้ก้าวข้ามบททดสอบทางด้านจิตวิญญาณใช้สติปัญญาแล้วก็มองโลกทุกอย่าง ด้วยสติปัญญา เหมือนเดิมฝากทิ้งท้ายนะครับการประพฤติดี คิดดีทำดีพูดดีกายดีวาจาดีใจดีจะเป็นการให้เราเลื่อน ระดับพลังงานแล้วก็เลื่อนระดับจิตใจเราจะพบความสุข ตัวตนภายในที่แท้จริงแล้วก็ตรงนี้ จะช่วยให้เราได้แบ่งปันพลังงานบวกออกไปสู่โลกภายนอกแล้วก็จะช่วย ให้ภารกิจของคุณได้เกิดขึ้นแล้วก็สำเร็จในการช่วยเหลือผู้คน แล้วก็เป็นพลังงานบวกที่จะช่วยเหลือโลกได้ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้คลิปอาจจบลงเพียงเท่านี้ พบกันอีกครั้งสำหรับคลิปถัดไปโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชม พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ